สวัสดีค่ะทุกคนแล้วนี่เขาว่าเขาสิต้มส้มปลาทูเนาะค่ะพอดีปลาทูใหญ่เหลือ ตัวหนึ่งเนาะค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ตัวหนึ่งกับผ้าได้นี่ละนี่ แยกชิ้นส่วนได้ สี่ชิ้นค่ะหัวหางกลาง ข้างหม้อเลยจ้ะพี่น้อง ต้มส้มปลาทูเนาะค่ะเป็นคนกินข้าวมักซดน้ำ ผู้ใดก็สิว่าจังใดก็สร้างเนาะค่ะ <laughs> คือมีแต่เมนูต้มๆแกงๆเอามักค่ะพี่น้อง มักซดน้ำค่ะเขาก็มัก ซดน้ำแน่เราก็เฮ็ดเมนูอื่นนำแหน่จั่งซี้นะคะพี่น้องอาหารอีสานเนาะค่ะ อยากกินนั้นก็เฮ็ดอันนั้นมักแนวใดก็เฮ็ดอันนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ซดน้ำมีแฮงท้องบาบๆติจ้ะ น้ำเดือดแล้วเราสิใส่อั่น น้ำเดือดผุดผาดผุดผาดใส่ปลาทูลงไปค่ะ ต้มส้มปลาทูเนาะค่ะต้มส้มปลาทูแบบต้มแบบอีสานอีสานบ้านเรา สิใส่ผักชีลาวหอมๆลงไปนำเนาะจ้ะ อันนี้เครื่องเราสิใส่เนาะค่ะมีมะเขือเทศ อันนี้หน่วยปักหูดหอมเนาะค่ะผลมะกรูดนั่นเองค่ะใส่แทนข่าค่ะหอมบ่มีข่าเนาะค่ะแล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดหัวหอมแดงหอมใหญ่แล้วก็ พริกซอยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องจ้ะพี่น้อง รสดีนิดหน่อยค่ะผงปรุงรส ขาดบ่ได้ผงนัวชูรส เกลือ เราสิใส่พริกป่นนำเนาะจ้ะ พริกป่นคั่วหอมๆ น้ำปลา บีบน้ำมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวลงไป พี่น้อง ปิดฝารอเดือดจ้ะ อืมชิมรสก่อนค่ะพี่น้อง ต้มส้มปลาทูใหญ่เนาะจ้ะ ต้มแบบอีสานบ้านเฮาแบบ สูตรง่ายๆจ้ะ พอดีเราพี่น้องรสชาติ อันนี้เขาใส่ขี้ปลาทูออกน้ำจากน้อยเนาะจ้ะเพราะว่าคันเขาบ่ใส่ขี้ออกเนี่ยมันสิออกขมอำลำแซ่บที่จะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่ใส่แต่ย่านมันขมคักเนาะค่ะ เพราะว่าปลาทูใหญ่นี่ใส่มันสิขมอำลำจักหน่อยได้จ้ะนี่ ใส่ออกแล้วก็ขมอำลำพอดีพอดีแซ่บๆเลยจ้ะนี่ รสชาติได้แล้วใส่ผักชีลาวลงไปจ้ะพี่น้อง ผักชีลาวก็ซื้อในห้างฝรั่งในพี่น้องซื้ออยู่ลีเดอร์เนาะ มีขายตลอดจ้ะหน้าหนาวหน้าหนาวหน้าร้อน หอมคือกันค่ะแซ่บค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ผักชีลาวแทนใบกะเพราแทนผักอีตูเนาะค่ะเท่าที่ผักที่เฮามีค่ะอยู่ต่างแดนมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นแหละจ้ะพี่น้องเนาะ อาหารการกิน ของแซ่บกันอยู่กับผู้มักคือว่าล่ะ เรียบร้อยจ้าหอมๆพร้อมเสิร์ฟจ้า ไปกินกันเลยค่ะ